3 2 พร้อมครับ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100%เท่านั้นสำหรับท่านที่กำลัง ง่วงเหงาหาวนอนตอนบ่ายๆแบบนี้ตื่นมาดูของสวยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คเสียงกันหน่อยว่าเสียงชัดเจนดีไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครหาซื้อรถสวย ใครหาซื้อรถใหม่หน่อย ผมรับประกันว่าคันนี้ ตรงสเปค ตรงคอนเซปต์แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ Mercedes-Benz C250 AMG Coupe Mercedes-Benz C250 AMG Coupe ปี 2017 ถ้าฟังแค่เนี้ย ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเลย ไม่มีอะไรเร้าใจเลยว่าทำไมโอ๊ตอาร์ตมึงต้องบิ้วขนาดนี้วะ แต่ ปี 2017 คันนี้รถสวยๆแบบนี้นะครับ วิ่งเพียง 52,000 กิโล พี่ฟังไม่ผิดครับ 52,000 กิโลเท่านั้น รถใหม่ 3,700,000 กว่าบาท ปัจจุบันเหลือเพียง 1,399,000 หายไป 2,500,000 กว่าบาท เมื่อวานนี้ผมไปส่งรถที่จังหวัดอุดรธานีคันละ 2 ล้านซื้อแบบไม่ต้องดูรถ นะครับโตโยต้าเอาผาดใครหาซื้อรถเบนซ์ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินและเป็นตัว AMG ตัวท็อป 52,000 กิโลแบบนี้ซื้อได้เลย โอ๊ตอาร์ตมีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถัง ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน 100,000 นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีใบรับประกันจากบริษัท Gru Inspection เข้ามาตรวจสอบให้เรียบร้อย 344 จุด โครงสร้างเดิมภายในสวย ซื้อได้ทันทีเพราะคอนเซปต์ของเราคืออะไรถ้าไปส่งแล้วไม่สวยเหมือนรีวิวปฏิเสธการรับรถได้เลยเดี๋ยวไปชมรถกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดูดูไฟหน้าดูไฟ daylight ก่อนว่ามันสวยจริงไหม 54,000 เอ้ย 52,775 กิโล มันใช่ทุกอย่าง ดูไฟหน้านะครับ มันใช่ทุกอย่าง โอ้โห รถคันนี้เจ้าของซื้อมาจอด ผมบอกเลยคันนี้เจ้าของซื้อมาจอดจริงๆ ปกติไม่ค่อยได้ซื้อมาขายเท่าไหร่แต่ พอเห็นเลขไมล์แล้วมันอดใจไม่ได้นะครับ พอเห็นเลขไมล์แล้วมันอดใจไม่ได้ด้วย ไฟ LED Intelligent System เป็นซีนอนในตัว LED สวยๆ ไฟ Daylight ขาวๆเนี่ย ผมว่ามันแทบจะไม่มีอีกแล้วนะ ไอ้ไฟ Daylight ที่ติดเต็มเส้นแบบเนี้ย เพราะอะไร เพราะรถคันนี้มันวิ่งน้อยพี่ มันวิ่งน้อย 52,000 กิโล มีประวัติชัดเจน ลูกค้าสบายใจได้นะครับ และคันนี้เป็น AMG AMG คือตัวพิเศษของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัวแต่งเรียบร้อยนะครับ จะแตกต่างจากตัวปกติค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในที่เป็นเบาะสีแดง ไม่ว่าจะเป็นหลังคา panoramic glass roof เปิดสลูปได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศา ไม่ว่าจะเป็นกันชนสไตล์ AMG และล้อแม็ก AMG ขอบ 19 ที่มาพร้อมกับคาลิปเปอร์ Mercedes-Benz ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วดูทรวดทรงองค์เอวของรถคูปดิ มันหล่อจริงๆ มันหล่อจริงๆ 1,399,000 บาท ซื้อเงินสดไม่เสียแวตซื้อจากไฟแนนซ์ ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน เติมน้ำมันเต็มถังให้กล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย คันนี้ผมแถม warranty ซ่อมศูนย์เบนซ์ให้ 2 ปี warranty ซ่อมศูนย์ Mercedes-Benz ประเทศไทยให้ 2 ปี พี่ไม่ต้องคิดเยอะ เสียซ่อมศูนย์เบนซ์นะครับ เอ้ามาดูกันต่อ คันนี้สีดำเดิมจากโรงงาน รถเพิ่งซื้อเมื่อตอนเที่ยง ล้างขัดสีฉวีวรรณขายได้เลย แต่ ก่อนลูกค้ารับรถ เดี๋ยวผมจะขัดเคลือบสี เคลือบแก้ว สปาภายในสปาเบาะอบโอโซน ช่วงล่างล้างทำความสะอาดพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย ไม่ได้ขายแบบนี้ อันเนี้ยผมพามาชมว่ารถที่เพิ่งซื้อตอนกลางวันเนี่ย ตอนเนี้ยบ่าย 2:30เนี่ย มันสวยเดิมเลยนะครับ กันชนหน้าไม่มีตำหนิ มีริ้วรอยหนักๆไม่มี เซ็นเซอร์ครบ กล้อง 360 องศาให้เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยนะครับ เดี๋ยวขัดและเคลือบแก้วก็เงาวับ ห้องเครื่องสวยๆ 52,000 กิโล สบายใจนะครับ 52,000 กิโลสบายใจได้ โอ๊ตอาร์ตขายแต่รถสวยเท่านั้น มีบริษัทมาตรวจรถให้เรียบร้อย 344 จุด มีใบการันตีจากโอ๊ตอาร์ตว่ารถไม่มีชน ไม่มีกอไม้ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อตัวถัง โอนได้ 100%พี่สบายใจ อุดรธานี 2 ล้านไม่ต้องดูรถ บางทราย 2 ล้านไม่ต้องดูรถ คุณแบงค์ซื้อพอชคาเยนคันละ 4 ล้านกว่า ไม่ต้องดูรถ เพราะอะไรพี่ ถ้ามันไม่สวยเหมือนที่ผมรีวิววันนี้ พี่ไม่ต้องรับรถ มีใบรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรให้ ไม่ได้พูดปากเปล่าจ่ายปากแตกนะครับ ล้อแม็กขอบ 19 เดิมจากโรงงานยางคอนติเนนตัล ยางเนี่ยผมบอกเลยว่ายางเริ่มน้อยแล้ว เพราะเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้รถคันนี้นะครับ แต่เขา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะ ผมถามพี่แล้วพี่ทำไง พี่สไลด์ไปสไลด์กลับ เพราะพอลูกโตแล้วมันก็ไม่สะดวกเขาก็เลยไม่ใช้แค่นั้นเองนะครับ แก้มหน้าซ้ายสวย ประตูซ้ายสวย สะโพกหลังซ้ายสวยนะครับ ล้อแม็กขอบ 19 หน้าหลังไม่เท่ากันสวย รถใหม่3 ล้าน 7 ปัจจุบันเหลือ1,399,000 พี่ซื้อได้แล้ว หายไป2,400,000 กว่าบาท Mercedes-Benz ยังไงก็คือ Mercedes-Benz ถ้ารถมันวิ่งแสนโล รถมันวิ่ง150,000ผมไม่คุย แต่คันนี้ 52,000 กิโล และแถม warranty ซ่อมศูนย์เบนซ์ให้อีก 2 ปี ตอบทุกโจทย์ซื้อไปใช้ ซื้อไปผ่อนอย่างเดียว ไม่ต้องกลัวมันเสียนะครับ ซ่อมฟรี มือเปิดโครเมียม คันนี้กุญแจครบ 2 ดอก โอ้โห นี่ ภายในสวยนะครับ ภายในสวยแล้วดูเป็นตัวท็อป memory 3 จุด เบาะไฟฟ้าเต็มตัว อย่างนี้เขาเรียกเบาะไฟฟ้าเต็มตัว หนังแนปป้าแดงจากโรงงาน โอ้โห ดูดิ โคตรสวย แล้วดูภายหลังภายใน มองจากกล้องยังสวย ตัวจริงแม่งโคตรสวยนะครับ เบาะหนังนับป้าแดงจากโรงงาน ในกล้องดูอาจจะดูสด แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สดขนาดนั้นนะครับ ดูคอนโซลหน้ารถที่ปี 2017 54,000 กิโลผมบอกเลยนะว่า ทุกรายละเอียดพวงมาลัย AMG นะครับ หลังคา panoramic glass roof ให้เรียบร้อยนะครับ รถสวย คันนี้บอกเลยว่าสวยจัดแน่นอน คู่มือมีครบนะครับ CD การใช้งานมีให้ครบนะครับ สมุด service มีให้ครบ ผมบอกเลยว่าคันนี้ซื้อได้เลยนะครับ 54,000 กิโลสำเนาเดิมมีให้เรียบร้อยไม่มีปัญหา ใครหาซื้อรถสวยผมบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังกุญแจครบ2ดอกแน่นอน 100% เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับสวยๆแบบนี้ตำหนิริ้วรอยไม่มีวันรับรถเดี๋ยวผมเคลือบแก้วให้เรียบร้อย ไฟท้ายสวยๆนะครับ สไตล์คูเป้ โดนว่ะบอกจริงว่าโดนคันนี้ ไฟท้ายสวยๆสไตล์ คูเป้โอ้โหฝาท้ายไฟฟ้า ดูท่อก่อนพอเป็น AMG ท่อจะออกสองข้างนะครับท่อจะออก AMG คือสำนักแต่งของ Mercedes-Benz คือเป็นตัวท็อป ท่อออกจริงสองข้าง กันชนหลังมี diffuser ให้เรียบร้อย กล้องถอยกล้อง360จากโรงงาน ด้านในโอโถงกว้างขวางนะครับใส่ถุงก๊อปได้ ภายในสวยๆเรื่องตัวถัง ผมการันตีให้อยู่แล้ว ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไม่มีกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวถัง นอกจากใบรับประกันของโอ๊ตอาร์ตแล้วยังมีบริษัทกลาง Guru Inspection จากประเทศญี่ปุ่นมาตรวจสอบผมเสียตังค์ให้เขานะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ ฝาท้าย ปิดจากโรงงาน C250 นะครับ C25 โหสวยอ่ะ สวยจริงดูฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวาไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยผมบอกเลยไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเอาเป็นว่าสวยจริง เพราะอะไร 52,000 กิโลพี่รถปี 2016 ปีนี้ปี 2020 เท่าไหร่26 รถ 10 ปีเอ้ยรถคันนี้ปี 2017 9 ปีเฉลี่ยแล้วปีละไม่ถึงหมื่นกิโล 95 45 96 54 ปีละ 6,000 กิโลดูดิเพราะว่ารถแบบนี้มันไม่ใช่รถคันแรกของบ้านมันเป็นรถคันที่ 3 คันที่ 4 อย่างที่พี่เขาบอกครับช่วงแรกใช้แต่พอลูกโตก็ไม่ได้ใช้ก็ใช้รถคันอื่นเนี่ยแต่ถ้าใครอยากจะซื้อประดับบารมีหรือเป็นซื้อรถคันที่ 2 คันที่ 3 ได้เลยนะ ดูดิ สวย สวยเลยสีดำเงาวับจากโรงงานล้อแม็กขอบ 19 AMG ยางหน้า 225 นะครับยางหลัง 255 ตามสไตล์ยุโรปขับหลัง พี่ซื้อได้เลย ผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะจัดไฟแนนซ์ล้านนิดๆผ่อนเดือนไม่ถึง 20,000 พี่ได้ขี่เบนซ์เหมือนเช่าใช้วันละ800อย่าเพิ่งนะ83 24เหมือนเช่าใช้วันละ700 73 21เหมือนเช่าใช้วันละ700ถ้าพี่ไปเช่ารถใช้ยาริสพี่ได้ยาริสแต่พี่เช่าซื้อแบบเนี้ย เหมือนเช่าใช้วันละ700โคตรสวยดูบอกประตูคนขับหน่อยพี่ ดูดิ memory 3จุด สวยๆแบบนี้นะครับ ปุ่มโลโก้ ตัวล็อกปลดล็อก เบาะหนัง Nappa สีแดง พวงมาลัย AMG ดูเลขไมล์ 52,755 กิโล ท่านสบายใจได้ของแท้แน่นอน ถ้าไม่ใช่ไมล์แท้โอ๊ตอาร์ตไม่กล้ารับประกันซื้อคืนเต็มจำนวน แถมเงินกลับบ้าน100,000หรอกพี่ใช่ไหมอ่ะพี่ดูภายใน โอ้โห เนียนกริบเลยอะสวยมากทุกอย่างฟ้องที่ภายในนะครับ ถ้ารถไมล์เยอะภายในไม่มีทางสวย และเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูพี่ ผมพาพี่ไปดูด้านในหลังคา panoramic glass โอ้โหขับแล้วหล่อว่ะ คือปกติหล่ออยู่แล้วนะ พอขับอย่างนี้ไปยิ่งหล่อเลยอะพวงมาลัย AMG มี paddle shift จากโรงงานนี่ paddle shift ซ้ายขวา ผมสตาร์ทก่อน โอ้โห ตอนนี้มีเตือนอยู่หนึ่งอย่าง น้ำมันจะหมด เพราะรถคันนี้ผมไปซื้อจากบ้านลูกค้า ผมไม่ได้ขับมานะพี่ ผมสไลด์มา พอลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ แต่อย่างที่ผมบอก service ตามระยะตลอดนะครับ ดูด้านตรงกลาง ดูกุญแจ ครบ2ดอกเรียบร้อยนะครับ ใส่ซองไว้ให้เรียบร้อย ดูดิ เนียนเนียน touch screen pad ต่างๆ ใช้งานได้นะครับ ดูโอ้โห Mercedes-Benz หน้าจอ เข้าเกียร์ถอยหลังตัวนี้รุ่นใหม่เป็นเกียร์คอละ นี่กล้อง 360 องศาแล้วนะครับ กล้องถอยพร้อมกล้อง 360 องศา ให้เรียบร้อย อันนี้เราเปิดประตูไว้ แอร์เย็นเจี๊ยบ โคตรเนียนว่ะ เกียร์คอนะ พอมันเป็น AMG แล้วพวงมาลัยมันสวยมากนะครับ ตามสไตล์ AMG เบาะแดง นี่หลังคา panoramic glass roof หล่อๆ AMG ต้องแบบนี้ หลังคาแก้วแบบนี้ นี่ดู โคตรหล่อเลยว่ะ คันนี้นี่คือหล่อจัดนะครับ บอกคำเดียวว่าหล่อจัด จะเปิดก็ได้ จะปิดก็ได้ หรือจะปิดม่านอีกชั้นหนึ่งก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ใช้งานได้ทุกระบบทุกอย่างโอ๊ตอาร์ตบอกว่าซื้อคันนี้ พี่ซื้อเอาไปผ่อนอย่างเดียว เอาไปใช้อย่างเดียว ผมแถม warranty ศูนย์เบนซ์ให้ด้วยนะครับ คันนี้ขออนุญาตโม้เยอะหน่อย ไม่ได้ซื้อรถยุโรปมาขายนานมากแล้ว ถ้าไม่สวยจริงคันล่าสุดคือ Porsche Cayenne ไปเรียบร้อย 4 ล้านกว่า คันนั้นมี warranty ศูนย์คันนี้โอ๊ตอาร์ตซื้อ warranty ศูนย์เบนซ์ให้พี่อีก 2 ปี สบายสบาย 1,399,000 บาท ผ่อนเดือนละ 20,000 กว่าบาท พี่ได้ขี่เบนซ์แล้ว ไม่ใช่เบนซ์ธรรมดาด้วยเบนซ์ C Coupe AMG 250 ไม่ต้องคิดเยอะพี่สวยๆ ใสๆ เอาไปขับตึงหน้าหล่ออย่างเดียวนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ 52,775 กิโลเมตร ไม่สวยจริงไม่ต้องรับรถ คันนี้โอ๊ตอาร์ตการันตี จะอยู่แห่งไหนในประเทศ ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน จัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ ไม่สวยไม่ถูกใจไม่เหมือนรีวิว ไม่ต้องรับรถ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ